น้องเบลคะเล่กับเพื่อนไปนะคะ <Okay. S 1> แล้วเดี๋ยวแม่มารับนะเขาประชุนผู้ปกครองไม่ต้องไม่คุยกับที่โชวญต่อนะคะเดี๋ยวแม่มารับนะคะเล่กับเพื่อนเล่อะรกับเพื่อนคะ น่ารักค่ะบายเดี๋ยวแม่มารับนะลูกนะโอเคค่ะเก่งมากค่ะเบลเดี๋ยวแม่คอยน้องเบลนะคะแม่ค้องเบลเล่นเสร็จนะคะ